เพชรบุรีและน้องๆสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับผมพร้อมท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เพชรบุรีแล้วก็ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7และผู้การตำรวจภูธรเพชรบุรีแล้วก็ทีมงานทั้งหมดนะวันนี้ตามที่น้องๆได้เสนอข่าวไปแล้วว่ามีคนร้ายนะ ได้ก่อเหตุ ยิงมีทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิต หลังจากนี้ก็เนื่องจากว่าคนร้ายมีการยิงอย่างต่อเนื่องเราต้องเคลียร์พื้นที่ให้พี่น้องประชาชนออกก่อนแล้วเราถึงจะใช้ยุทธวิธีของเราเข้าปฏิบัติงานครั้งนี้ต้องขอบคุณหน่วยนเรศวร261แล้วก็หน่วย คอมมานโดของปภ.ที่ส่งกำลังมาสนับสนุนเนื่องจากว่าอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถ กันกระสุนต่างๆเราต้องขอสนับสนุนจากหน่วยเหนือนะท่านผบ.ตร.ท่านได้ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องนี้ ต้องผมเรียนเลยว่าวันนี้เนี่ยเจ้าที่ตำรวจเราได้ทำตามยุทธวิธีจากเบาไปหาหนักคือมีการเจรจาอย่างต่อเนื่องตามที่น้องๆได้เห็นนะครับแต่คนร้ายก็ยังยิงอย่างต่อสู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยิงแบบบุคคนอื่นด้วยนะครับขณะนี้เสียชีวิต3รายแล้วก็บาดเจ็บ2รายแล้วก็ตำรวจ1รายนะครับขณะนี้ก็ทั้งหมดบาดเจ็บ3เสียชีวิต3ในเบื้องต้นนะครับก็กราบเรียนก็ใช้ยุทธวิธี ในการเข้าปฏิบัติหน้าที่เจ้าที่ปลอดภัยทุกนายนะครับก็เมื่อสักครู่เนี่ยเจ้าที่เข้าไปก็ยังยิงต่อสู้โล่กันกระสุนของเราเนี่ยโดนยิงไป6นัดนะครับลูกน้องเราก็ต้องใช้ยุทธวิธีเข้าไปเพื่อป้องกันตนเองซึ่งเป็นพยานอันตรายที่ใกล้จะถึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ตรงนี้ก็เราก็ต้องมีการดำเนินการมาตรการต้อง เดี๋ยวเราถ้าปล่อยยืดเยื้อไปก็อาจจะมีการคุ้มข้างหรือว่าไปยิงต่อเนื่องเจ้าที่เราอาจจะไม่ปลอดภัยหรือพี่น้องประชาชนก็เรียนเลยว่าตรงนี้ท่านพลเอกอุดมศักดิ์จิตรพัฒน์ท่านได้สั่งกำชับว่าให้ปฏิบัติการอย่าง ยุทธวิธีอย่างถูกต้องตามขั้นตอนนะครับอันนี้ก็เรียนเลยว่าวันนี้ผมกับท่านรองท่านผู้บัญชาการทั้งสองท่านท่านรองบุญยฤทธิ์ซึ่งคุมงานด้านสืบสวนและท่านรองอุทัยเนี่ยเป็นคุมงานด้านสอบสวนซึ่งจะมาดูสำนวนการสอบสวนในคดีนี้และเราจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะต้องก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิต ทางผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้การจังหวัดจะดูแลเต็มที่อย่างเต็มที่นะครับมาเรียนเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ว่าเรียนเพิ่มเติมกรณีที่ว่า ทางจังหวัดมีมาตรการอะไรที่ช่วยเหลือเยียวยากับผู้บาดเจ็บและก็ผู้เสียชีวิตบ้างครับกราบเรียนท่านผู้ว่าครับ
ดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ทั้งตามกฎหมายและความรู้สึกนะครับเราเยียวยาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนจบแล้วก็เชื่อว่า มันอาจจะเป็น บทเรียนที่เรา ต้องนำไปใช้ในการพิจารณาการดำเนินการในเรื่องด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่า จบอยู่ในขั้นตอนที่ไม่มีความเสียหาย ขยายวงกว้าง
เพราะมันเป็นสำนวนการต่อสู้ขัดขวางเบื้องต้นเราพบอาวุธปืน1กระบอกนะแต่ขณะนี้กำลังตรวจค้นภายในห้องอยู่ตอนนี้ผมกำลังให้ทีมสืบสวนแล้วก็ทางพนักงานสอบสวนตรวจสอบโดยละเอียดร่วมกับพิสูจน์หลักฐานของเพชรบุรีและพิสูจน์หลักฐาน7นะ
แรงจูงใจแล้วก็สาเหตุพอทราบหรือยังครับท่านครับ
คือเบื้องต้นนะฮะอยู่ระหว่างการตรวจสอบได้รับรายงานจากผู้การจังหวัดคือท่านผู้การปิติบอกว่าเป็นคู่กรณีกันในครั้งแรกแต่รายละเอียดต่างๆเราจะขอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าในเมื่อคนอื่นไม่ใช่คู่นี้เนี่ยคุณทำไมถึงต้องยิงอะไรอย่างนี้นะอันนี้เราอยู่ระหว่างเราต้อง ขอเวลาทำงานนิดนึงผมสั่งให้ท่านรองผู้จัดการทั้งสองท่านเนี่ยลงมาควบคุมเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ครับ
เบื้องต้นเป็นการวิสามัญหรือฆ่าตัวตายเอง
เราต่อสู้กับเจ้าพนักงานฮะเบื้องต้นฮะเพราะว่ามีการยิงโล่ของชุดอินซี7ผมเนี่ย
ครับ
โดนยิงไป6 นัดนะฮะโดนยังให้พอถอเก็บอยู่แล้วก็ยิงแล้วก็เขาก็วิ่งเข้ามาในห้องตำรวจเราทางเจ้าชุดปฏิบัติการเราก็ใช้ยุทธวิธีฮะเราใช้โล่ถ้าไม่มีโล่เนี่ยลูกน้องผมถูกยิงหลายหลายนัดเมื่อสักครู่ครับ
นี่ก็คือ
ครับ
การวิสามัญ
เป็นการวิสามัญใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
อยู่บริเวณชั้นไหนของบ้านครับท่าน
ชั้น2ฮะชั้น